ประกาศค่ะประกาศต่อมานะคะจ้าใส่ไว้กันกันอีกจ้า เออขออนุญาตนะจ๊ะ
ต้องใส่กันกับมีนอ่ะจะไม่ลง ไปนะ อะไรวะ อะไรอ่ะ ไม่มี จะไปไหนไปไป หมูไหมค่ะ คนคะไม่แล้วค่ะทุกคน อยากถ่ายกับแฟนน่ะ
เพลงที่แล้วอย่าทำแบบนี้นะคะ
ถ่ายไม่ได้ปะ
พี่แปนฝากมาค่ะว่าอย่าทำแบบนี้นะคะคือถ่ายรูปพี่แปนได้นะคะแต่อย่าติด product สินค้านะคะลูกค้าโทรมาแล้วเขาเป็นเป๊ปซี่นะคะทำนะคะ
อย่าทำแบบนี้ก็ค่ะ
ส่วนเพลงนี้นะคะนี่เป็นการแจกของชำร่วยนะคะไม่ใช่งานแต่งนะคะ เขาแจกของอ่ะเอาเพลงต่อไปเลยครับเพลงต่อไปเลยครับ
แฟนหาทางนี้บ้าง หัน เออหันมาบ้าง
ใคร อยากได้ตอนใส่แว่นน่ะ อย่าตีแล้วนะ โอ้ยหล่อ หล่อมาก หล่อหล่อ คนแว่นดำเขาก็หล่อเลย
มา
สักครู่นะครับเปิดเปิดก่อน
น่ารัก
อะไรนะครับ
ก่อนก่อนที่พี่ชินจะร้องนะผมมีเรื่องจะพูดนิดหน่อยนะฮะ เนื่องจากเราค่อนข้างจะ วันพรุ่งนี้นะฮะเราค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องเอ่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็สุขลักษณะนะครับ ก็มีเรื่องจริงจังอยากมาพูดนะฮะว่าพรุ่งนี้ก็ใส่แมสกันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีแมสเนี่ยมีมีแมสขายนะครับ
เฮ้ย
ทุกคนก็คือไม่เอาแมสไปแล้ว
มีแมสขายแต่ว่ามีแค่ร้อยชุดนะครับ
เอาแล้ว
กับสเปรย์แอลกอฮอล์กับสายคล้องคอน่ารักน่ารักนะครับผม
เฮ้ย ขายทุกอย่าง
ร้องเพลงกันต่อฮะ
เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวรอรอเคาะราคา
ขาย no gender ได้เปล่า
ก็ซื้อได้นะฮะ
มนรักหมูกระทะ มาวันหมูกระทะ
ขออนุญาตเลือกเพลงแป๊บนึงตอนนี้ขออนุญาตหัวแป๊บนึงนะ
โอ้ยหวานกัน
ระหว่างเลือกเพลงแล้วมันจะนานนะครับ เรามาจับฉลากนะครับ อีกสามคนสุดท้ายนะครับ และคนแรกนะครับของบัตรสื่อนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้หญิงสักคนหนึ่งเลยมาหยิบหน่อยมันของมันเยอะนะครับ คนแรกนะครับ เอ สอง ดี สาม วรารีนะครับ เป็นสื่อนะครับ คนต่อมาครับ ตื่นเต้นนะครับ เอ สอง และสุดท้ายนะครับ เพลงนะครับจะจับลัคกี้แฟนให้หมดหมดครับ เอ สอง ครับ ซี ยี่สิบสาม นะครับ เอาละครับ
มีหลายมีหลายอัน
คนที่เป็นสื่ออาจจะได้เป็นอีกรอบนะครับ เพราะว่าเรามีสองฉลากนะครับ มาครับคุณกวางมาเลยครับเตรียมครับ อย่าเพิ่งเล่นอะไรนะครับเดี๋ยวเสียงมันดังนะครับ เดี๋ยว control จะเคลี้ยงอะไรลงมานะครับ มาครับ เอ สอง ซี สิบเก้า พนิดาครับ คุณได้ทัวร์นะคุณได้ทัวร์นะครับ หลังเวทีนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ เอ หนึ่ง ครับ บี แปด ครับคุณป๊อปนะครับคุณป๊อป เป็นนามสมมุตินะครับ คุณป๊อปครับ ต่อมาครับ อุ้ยเงียบจริงครับอุ้ย เขามาเป็นหมู่คณะครับ มาเป็นหมู่คณะใครซื้อเป็นหมู่คณะนะครับมากันสามคนเลยครับ อุ้ยลำซ้ำนะครับสิบสาม บี สามสิบสี่ครับวลาลีครับ ฉันว่าฉันคนใต้ดีกว่าฝั่งนี้มันกรีดดังเกินไปฝั่งนี้เงียบฉี่เลย อ่ะมันอาจจะอยู่ข้างใต้เธอ อ่ะมาแล้วครับเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเจ็ดคนและอีกสิบสามคนครับเหมือนประกาศมิสยูนิเวิร์สเหมือนกันนะเนี่ย เอ สอง ครับ ซี ยี่สิบสาม ครับธีรัชยาดินสวยครับ เอาละ ขอคุยข้างล่าง นี่ที่ลุ้นหวยเหมือนกันนะครับ ต่อไปอะไรอุ้ยหล่นมาอีกแล้วคนหล่นหล่นคนหล่นหล่น บุญเขาหล่นครับ ได้เท่าไหร่นะสิบเท่าไหร่นะ สิบสามอีกเจ็ดคน สิบสี่สิบห้านะครับเฮชชูครับเฮชชูเฮชชูครับ เฮชชูสามสามเฮชชูสามสี่ครับเหลือกี่คนแล้วพี่เฮช
ไม่มี เรื่องแบบนี้ไม่มี ดวงไม่มี ดวงไม่มี
สิบห้าคน สิบหกคนยี่สิบห้าเลยนะ ต่อไปครับอีกสี่คนสุดท้ายอุ้ยตื่นเต้นนะแม่ เฮ้ยคนนี้ ดี ยี่สิบสามวรารีครับคุณวรารี ดี ยี่สิบสามนะครับวรารีนี่ซื้อเผื่อคนข้างบ้านมาเนี่ย ฉันถามตรงๆ
ใช่ใช่ มีอยู่ประมาณ
วันหลังซื้อบัตรซื้อผ่านวราลีนะ อย่าซื้อเอง เอาหล่นตัวเข้ามา
พี่ปอเหรอ
เอาคนหล่นๆเนี้ยมา
อ๋อพี่ปอได้หมดเลยเหรอ
ก็มีของไอด้วยคือคือชื่อพี่อะมี
คุณ ดีสิบสองครับคุณอมอัมพรรัตน์ครับอัมพรรัตน์ครับอัมพรรัตน์
ครั้งหน้ากดให้หนูด้วย
เฮ้ยเหลือสองใบ
ครั้งหน้ากดให้หนูด้วย
เฮ้ยอันนี้ไปไกลแล้วไปไกลมาก ซี สามสิบสี่คุณกฤษพันธ์ครับ ยังอยู่ไหมกฤษพันธ์ ยังอยู่โอ้ดีใจด้วยตอนนี้เฮ้ยใบสุดท้าย
โอเค ไปหมดทั้งงานนะว่า
มา เป็นรายการมาสเตอร์คีเวที
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันได้ชื่อกูอีกกูโดนด่าเลยนะเนี่ย น่าจะโดนด่าแล้วแหละ
ใบนี้ เดี๋ยวฉันเก็บเอง พนักงานมองหน้าฉันบอกใครเก็บพี่เก็บเองอย่าเพิ่งด่าพี่อย่าเพิ่งด่าหนูครับ และคนสุดท้ายได้แก่ คนคนนี้เป็นชื่อของคนที่เป็นนางเอกในตำนานค่ะ นั่นคือ คุณเพชรราค่ะไม่ใช่ค่ะไม่มีค่ะพูดเล่นค่ะพูดเล่นค่ะ ขึ้นต้นด้วยนอนหนูค่ะและนั่นก็คือคุณณเดชน์ณเดชน์เป็นนางเอกที่ไหนล่ะ โกรธเลยโกรธเลย คุณ นอนหนูอะไรคะคุณ หนูเล็กก่อนบ่ายบ้าหรือเปล่า คุณนุชบาสุวรรณพืชค่ะ เอ สอง ดี สิบสี่ค่ะอยู่ไหมครับดีใจด้วยจ้าคอนเสิร์ตสุดท้ายนะครับ benefit แฟนคลับจะอยู่ตอนสุดท้ายครับหลังจากจบงานนะตอนช่วงน้องไปซับหน้าจะให้เดินขึ้นเวทีได้ยี่สิบคนนี้นะคะ ด้านหน้าเดี๋ยวจะมีบัตรให้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณชิมนะครับเป็นคนร้องเพลงปิดในรอบนี้ครับเดี๋ยวรอบต่อไปจะมาประกาศว่าต้องทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าต้องลดเสียงไมค์แล้วจ้า
ฉันมาไกลเกินใจ ร้าย ปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้
ต่อมาครับเนื่องจากงานวันนี้เป็นงานที่เรานั้นเป็นงานของมีนใช่ไหมคะเราจะไม่ให้มีนร้องสักเพลงก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนๆนั่งข้างกันก็มาร้องด้วยกันดีไหมคะ มาเลยมาเลยมาร้องหนึ่งเพลงเร็วๆเขาจะไม่ใช้ไมค์แล้วเร็ว เร็วๆหน้าเจ้าภาพด้วยหน้าเจ้าภาพแปลมาร้องเพลงเร็วหนึ่งเพลงเร็วๆ
เพลงอะไรอ่ะ
รอบค่ะฉลาดยังเหลืออยู่นะคะมาค่ะ นี่คือลัคกี้แฟนของจริงค่ะ ฉันให้ทั้งหมดนี่เลยค่ะ
ว้าว
เอาไปแบ่งอบตที่บ้าน หลังจากช่วงโควิดเขาไม่ได้ดูหนังนาน เพราะมันหมดภายในปีนี้เชื่อแน่ว่าดูจนตาแฉะค่ะ
ช่วงนี้มีหนังแนะนำไหมครับพี่นุก
เอามา หนังแนะนำก็ต้องวอนเธอค่ะ
เอ่อ
แฟนไปดูไหมวันที่ยี่สิบเอ็ด
เข้าโรงวันที่ยี่สิบเอ็ดเหรอพี่
กาล่า
อ๋อ แล้วเข้าโรงจริงๆวันไหนครับ
ยี่สิบสี่ธันวาคม
ยี่สิบสี่ธันวาคม
ใช
อือ่หือ
ถ่ายเก่งจังเลย
อ่าไม่เป็นไรมาก และ ทั้งหมดนี้เราแบ่งเป็นคนละครึ่งดีไหมคะจะได้ลุ้นสองเอาไงดีคะ สองก้อนแล้วกันนะคะ สองก้อนก้อนนึงมีสองใบก้อนนึงมีหมดเลยค่ะพูดเล่นนะครับอ่ะก้อนแรกไปทางนี้เลยค่ะให้ออกมาเลยนะระหว่างรอเขาเลือกเพลงและคนที่ได้ก็คือ เจ้าของร้านอาริยาหมูกระทะค่ะไม่ใช่ครับพูดเล่นครับพี่เขาดีใจนะครับ เอาไปแจกนะครับ และคนที่ได้ก็คือตื่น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 
โอ้
คุณ
เอามาให้ผมนะ
พอสำเภาขึ้นต้นครับ คุณอะไรครับ พัดอะไรครับพัดอะไรครับ
แต่รอย
พัดแต่ลอยไม่มาครับพัดแต่ลอยยังไม่มาครับ
ทัศนียภาพครับ
ผิดครับอันนั้นทัศนียภาพครับ ในไทยรู้กับทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
สี่มาแล้ว
และเจิน
เอ้ย
เจิน เจิน เจินเจิน
มาแล้ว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 
โพส
อ่ะหันไปหากล้องเพื่อนไล่ถ่ายเลยหนึ่งช็อต เป็นคนให้เขา ฮะ ตกใจไหม แฟนยังตกใจเลยโอ้ยโทรไปบอกที่แม่
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
โทรบอกแม่ที่บ้านเลยเหรอครับโอ้ โอ้ยไปงานแต่งพอดีโอ้ยได้รางวัลพอดีก็คือโอ้ย
อ๋อ
ทำบุญมาดีนะคนเนี้ย
รัฐวิทย์กิจวรลั
เย
กษณ์
้ เฮ้ยเขาเป็นคนไทยปะวะ บี ยี่สิบเจ็ดคุณเชียงพินเลีย นั่นแหละครับมาเลยครับโอ้โหปรบมือครับโอ้
นี่
คนคนไอ้ผู้ชายด้วย
ดีใจด้วยนะครับ นี่ครับมอบรางวัลให้พี่เขาหน่อยครับ ครับอ่ะมีมีมอบรางวัลให้พี่เขาหน่อยครับ ได้รางวัลหมดเลยนะครับเก่งมาก
ร้องเพลงเอาสเปรย์มาฉีดให้พี่แปนก่อนว่าให้ทายว่าเป็นกลิ่นอะไร
แหม
ไอเจหุยบอกลิ้นบอกลิ้นจี่ ไม่ใช่เป็นมิ้นท์ เออมิ้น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 
อีกแล้ว
เอาโทรศัพท์มาเปิดเนื้อได้ไหม
คืนนี้คงเท่านั้น
ขอเปิดเนื้อก่อนได้ไหม
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
เย
ขอบคุ้ณครับขอบคุณครับ
ในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเขาจะร้องเพลงอะไรนะครับจะไม่รอลุ้นนะครับวันนี้ก็ อ้าวเดี๋ยวดูเองเขาร้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ปาร์ตี้ standby ตรงนู้นนะครับพร้อมตากล้องครับเดี๋ยวให้มีนไปอยู่ตรงนู้นนะครับ
โอเคขอบคุณครับเจอกันตรงนู้นฮะ
อ่าใครที่
ส่งไมค์ต่อครับผมครับ
เอาของคนเฉพาะคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับ ใครที่แสดงความจำนงว่าจะถ่ายรูปเลยนะครับให้ไปตรงนู้นนะครับแล้วก็ให้เซลฟี่ได้นะครับเพื่อเป็นความแบบว่าสิทธิพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าบางคนมาจากต่างจังหวัดพรุ่งนี้อาจจะกลับบ้านดึกนะครับ ไปทางนู้นได้เลยนะครับเรามีเวลา
เธอดูเกมของเรายังไม่รู้เกมของเราอ่ะมันเป็นเกมทางใจเย็น
เดี๋ยวเราบอกเราบอกก่อนเลยนะคะเกมของเราอ่ะจะเป็นเกมให้เธอทายภาษา พร้อมยัง คือมองกล้องนี้นะแล้วทุกคนอย่าเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวทุกคนไม่มีคนดูเลย
มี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 
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ยังห้านาที